มันก็มีดูดนี่ไปนั่งไหนลำมันไปนั่ง มันที่อาหารไม่กินมันไม่กินมันไม่อะไร
ออกมาเล่นกันก่อนที่
พี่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 ล่ามไว้ก่อนล่ามไว้ก่อนเดี๋ยวพี่พี่
งูนี่มาจากคนนี่ อืมเวทหน้าดี ไม่เอานะ เออเออเออปล่อยเองไม่เอา
ปล่อยเลยปล่อยเลยเอา
อืม
ไอ้บางแก้วบางแก้วตัวนั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่ก็ทรมานจังเลย
โอ้
โอ้
ยจ้า
ไอ้จ้า อยากให้ช่วยอยากให้ช่วย
เออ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 
อยากให้ช่วยอยากให้ช่วย มันอยากให้ช่วยแต่ละตัวเลยอยู่สภาพที่
เออเออเออ มันที่อาหารไม่กินมันไม่กินมันไม่อะไร อืม จะไม่พ้นตัวนี้นะ แต่ก็อยู่เรียกมันหลงไอ้หัวเนี่ย
ไม่ไอ้ ออกมาเล่นกันก่อนที่ เออข้างในนู้นข้างในอีกตัวเลย
น่ารักจังเลย น้องตาเป็นต้อเหรอลูก
ไม่ไม่ อะไรมันจะ friendly ขนาดนั้นเหรอลูก เอ้ย
สวัสดีค่ะ
ใช่ไหมอ่ะใช่ เนี่ย ผมเมื่อก่อนผมเข้าใจว่าถ้าฝนตกแดดออกเขาเอาหมาไปไว้ข้างใน แต่พอเรา
ตาแรดพี่แอดเอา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 ครีมมาใช่ไหมเอาครีมมา ไปลูกไป
อันนี้กุญแจล็อกล็อกคอเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วมันล็อกแน่นมากเลยนะเนี่ย
พี่มีบ้องกัญชา เขารักสัตว์อ่ะ เขาก็ต้องใช่ใช่ เออเขาต้องดูแลพวกนี้เลยถูกไหมอ่ะเพราะว่าถ้าเขารักสัตว์
ไม่ได้ว่ากลับบ้าน
พี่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 เราล่ามไว้ก่อนเราล่ามไว้ก่อนแต่พี่พี่นะ
ไม่อยู่ในบ้านติดติดกันนะคะกุญแจแขวนล็อกไว้
อ๋อไอตัวนี้ไว้หน้ารถก็ได้ค่ะ ไอตัวนี้พี่
ใส่ไปลูกไป จะเห็นเกียร์นี่เสียวเอาไปเลย
ดีว่าเราได้รับแจ้งอะนะคะว่าว่ามันมีสุนัขที่โดนแบบล่ามตากแดดตากฝนไว้แล้วก็เป็นบ้านที่แบบปล่อยทิ้งร้างไม่มีคนดูแลอ่าอยากให้เข้าช่วยเหลือทางมูลนิธิก็เลยเข้ามาดูอะค่ะก็ก็พบว่ามันมีสุนัขอยู่ประมาณสามตัวเนาะถูกขังอยู่ในบ้านถูกล่ามแล้วก็จากคำบอกเล่าคนแถวเนี้ยก็คือบ้านหลังเนี้ยมีมีมาเช่าอะค่ะแต่ว่า ยังแบบแทบจะไม่ค่อยเห็นคนมาอ่าแล้วก็ทางเจ้าของบ้านตัวจริงเลยที่เขาปล่อยให้เช่าเนี่ยเขาก็ให้ให้ข้อมูลมาว่า คือนำสุนัขมาอยู่อะแล้วก็ไม่มาดูแลแล้วก็ปล่อยให้มันสกปรกทิ้งร้างอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ทางทางเจ้าของบ้านก็ได้ติดต่อไปให้ให้มาเอาหมาไปอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้รับการติดต่อกลับแล้วก็บล็อกเบอร์โทรติดต่อไม่ได้ก็อันนี้มันก็เทียบเท่ากับว่า แทบจะโดนทิ้งไปแล้วล่ะค่ะแล้วก็สภาพที่ที่คนไปมาผ่านไปมาเห็นเนี่ยก็คือมันโดนล่ามตากแดดตากฝนอยู่ตลอดเวลาแล้วมันเป็นสุนัขสายพันธุ์ด้วย ซึ่ง เราก็เลยเข้ามาดูแล้วก็คิดว่าทางมูลนิธิก็คงจำเป็นต้องต้องต้องรับเอาไว้ก่อนแล้วก็ไปเดี๋ยวไปตรวจสุขภาพแล้วก็หาบ้านต่อไปอะค่ะก็คือถ้าในกรณีนี้แล้วก็คงก็คิดว่าน่าจะถูกทิ้ง เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละในการถูกทิ้งแต่เดี๋ยวเราต้องคุยกับเจ้าของบ้านอีกทีนะคะ